สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮามาอยู่ อะไรวะ นี่เขาเรียกว่าอะไร
ไผ่ ไม้ไผ่ ป่าไผ่
ไม้ไผ่ มาหาหน่อ นี่ไง หน่อ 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 ว่าหน่อ ผ้านี่หัวมันก่อนเนาะ
บ่แม่น
เออ ใส่สีตาเห็นบัก เห็นบักใหญ่ๆ
บ่แม่น
บ่แม่นว่ะ โอ้ย ยามนี้บ่มีหน่อ ยามนี้บ่มีหน่อเด้อ บ่ยัน
ไม่บ่ ล่าสุด
ไปหาหน่อเด้อ
ล่าสุดจักเห็นอีหยังเป็นหน่อไม้แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ
อ้าว ก็เบิ่งแต่สีตาข่อยเด้ มาหาหน่อ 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 หน่อบ่มีเด้อ มีแต่หน่อไม้ มีแต่ใบไม้ มีแต่ใบไม้ ไผมีตำตีนเนาะ เจ้าแม่สายตำ ผู้นี้เนาะที่มาตำตีนให้ข้อยกิน <laughs> ปิ้นหน้ามาดู ปิ้นหน้ามา งามบ่
งาม ซุยๆ ดำๆ ดำเย็นๆ
หึ ไก่ตีน นักฮ้องหากะตื่น ตื่นตอนเที่ยง โอ้ โอ้น่ะ นี่ลุยก็จะมาลุยผ้า เสื้อ ผ้านี่ผ้าแต่ลุยตัวกระโปรงสีฟ้านี่ เขาเป็นสาวเมียนเด้อ สาวเมียน ปีนี้สาวเมียนจะมาตำตีนไก่ ไก่ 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 ไปเชี่ย อ้อ ฝอยนี่ ฝอยทานะ บ่แม่น ฝอยล้างถ้วย ฝอยล้างหม้อ มา มา โอ้ ดาว ให้ตัดจะใหญ่แหละ จะตอนไปก็ได้ไง อู้ แว่นตาข้อยตกเด้ ซื้อมาบ่แพงๆ 200 บาท เอาบ่มาต้มนุ่มๆ ตำตีน
น่ะ บ่อยากจังได๋
เบิ่งโตแมวใส่เสื้อแล้วบ่ซ่างย่าง มันคลานเอา ผู้สาวน้อยเด้อ สาวส่ำน้อย สนใจติดต่อมาได้เด้อ บ่มีลูกบ่มีผัว มีแต่ตัวคนเดียว
ลูกใหญ่แล้ว น้ำบนแข็งมาเป็นหยังอยู่นั่น
จ๊ะเอ๋ เฮ็ดหยังอยู่ เฮ็ดหยังอยู่ บอกอ้อย
ช้างกินอ้อย
ช้างว่า ช้างยังว่าโตน้อย
ๆ โตใหญ่แล้ว
<laughs> ช้างน้อยเด้อ ช้างน้อยกินอ้อย เอากินเบิ่ง ลองกินเบิ่ง อ้อ ใหญ่ยาวแท้
หวาน
หวานบ่
หวาน
จ๊ะเอ๋ มาเด็ดหมากเผ็ดตำตีน หมากเผ็ดก็บ่มีให้เด็ดแล้วเด้อ มาลักบักเผ็ด บ่แม่นมาเด็ดหมากเผ็ด เออ เอาบ่ขิงช้ำติ่ง ออด มีแต่หมากเผ็ดดิบ ໝາກເຜັດແຮງໜູບໍ່? ຕຳເຜັດບໍ່ ຫຼືວ່າຕຳທຳມະດາ?
ແລ້ວແຕ່ໂລດ.
ໝາກເຜັດອ່ອນໆ ຄືຊິບໍ່ເຜັດ. ມາຫຼິ້ນນາວມາແລ້ວ. ອີໜູມາຫຼິ້ນແມ່ນ ມາຫຼິ້ນພາກົວກໍໄປນີ້.
ບໍ່ໝາຍເລື່ອງການເກັບກັນໄປກ່ອນ.
ມັນຢູ່ນີ້ແຕ່ ອໍ ມາຫຼິ້ນໜ້າແຊບເດ້. ນີ້ເຮົາຈະມາຕຳເຜັດໆ ບໍ່ເຫັນໝາກເຜັດ ໝາກເຜັດຢູ່ເມັດດຽວ ບີບໆ ນະ ເດັດເດີ.
ແມ່ຄະ ມີຄົນໂທມາ ຮັບສາຍໜ່ອຍ.
ອີອົດວ່າ
ແມ່ຄະ ມີຄົນ
ພໍ່ໂທມາ ໃຫ້ແມ່ໄປຮັບພໍ່ແດ່.
ແມວນຸ່ງເສື້ອ ມັນບໍ່ຊ່າງຍ່າງເລີຍ ມັນບໍ່ເຄີຍນຸ່ງຈັກເທື່ອ ຫາກໍນຸ່ງເປັນຄັ້ງແລກ. ແມວ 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 ລຸກຂຶ້ນໄວແມວ. ກໍຢູ່ນະ ຈຸຍຢູ່ນະ.